และนี่ก็คือฟาร์ม bone meal นะครับอ่าก็จะตัดสาหร่ายทะเลลงมาข้างล่างนี้นะครับอ่าแล้วก็เป็น bone meal นะครับผมอ่าอยากได้ฟาร์มไหมครับเนี่ยก็ลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับแล้วก็อืมอันนี้ก็คือ request แรกนะครับผมที่มีคนขอ request ก็เยอะแหละแต่ว่าผมก็ค่อยๆสร้างนะแต่ว่าส่วนมากจะสร้างใน Bedrock มากกว่านะครับนี่ก็คือ bone meal นะครับอ่าใครขอของ bone meal เนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับของ Bedrock นะต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นฟาร์มแบบว่าน่าจะฟาร์มเหล็กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมีคนมาขอมานะครับก็จะค่อยๆทำนะครับตอนนี้ bone meal ก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมสร้างใน Bedrock เวอร์ชันที่ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปด และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างนะครับก็จะมีพวกนี้เลยนะครับบอกลบประมาณนี้เลยอ่าเอาละครับก่อนอื่นเนี่ยทุกคนเห็นบล็อกนี้ไหมครับอ่าผมเขียนทิศไว้เรียบร้อยนะครับเหนือใต้ออกตก บล็อกนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนในการบอกทิศนะครับผมอ่าแล้วก็วางไว้ ตรงนี้ได้เลยครับหนึ่งอันอ่าประมาณนี้เอาละครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ได้จุด mark ใช่ไหมครับเราขุดบล็อกทางใต้นะครับอ่าให้เราขุดไปเลยหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ขุดทางซ้ายอีกอย่างละสองนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า นี่ครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับอ่าแล้วเราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับอ่าแล้วก็วางสูงขึ้นมาหนึ่งชั้น ชึบๆนะครับให้เป็นรูปตัว V อย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วให้เราเนี่ยวาง redstone torch เนี่ยวางสองฝั่งนี้นะครับผมอ่าเอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็วางเป็นเจ้านี่นะครับผมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมให้เราวาง redstone ไว้บนนี้หนึ่งอันนะครับอ่าแล้วเราเนี่ยเอาเลเวอร์วางไว้นะครับเราคลิกขวาไว้ตรงนี้นะครับอ่าส่วนด้านหลังนี้เนี่ยให้เรามาตรงนี้นะครับเราก็วางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันประมาณนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับให้เราวางเป็นเจ้านี่นะครับอ่าปึ๊บ piston อย่างนี้ชึบชึบ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องหันไปทางนี้นะครับทุกคนเห็นปะ บล็อก ยืนตรงนี้มันอยู่ฝั่งขวานะครับเราต้องวางอย่างนี้นะอ่า แล้วต่อไปเนี่ยให้เราทำการวางเป็นเจ้านี่นะครับอ่าทรายนะครับสูงขึ้นมาสองชั้นนะครับ ชึบชึบวางไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็หลังนี้เนี่ยให้เราวางเป็นแบบเอ่อเรียกว่าอะไรอะ บล็อกกันนี่นะครับ บล็อกไม้หรืออะไรก็ได้จริงๆอ่ะ พอเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน ให้เราเนี่ยวางเป็นเจ้านี่นะครับนี่ target นะครับเหมือนเรียกง่ายๆว่าเป้านะครับผมอ่าเราวางไว้ตรงนี้นะครับอ่าด้านหลังนี้หนึ่งอันนะครับชึบชึบชึบ ชึบนะครับทางนี้ปุ๊บคลิปนี้จะงงๆหน่อยนะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ย บล็อก redstone dust เนี่ยเราก็วางไว้อย่างนี้นะครับอ่าวางขึ้นมาอย่างนี้ ชึบประมาณนี้เลยนะครับอ่าต่อไปเนี่ยให้เราวางเจ้านี้นะครับ redstone torch เนี่ยวางไว้ข้างบนเป้านะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับไฟก็จะดับ แล้วต่อไปเนี่ยให้เราเอาวางเจ้านี้นะครับ sticky piston อย่างนี้นะครับอ่าเล็งไปตรงท็อตวางไป ชึบปึ๊บโอ้ย ชึบนะครับให้มันหันให้มันหันหน้าออกไปอย่างนี้นะ ชึบค่อยๆวางนะครับปึ๊บ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมปึ๊บก็ก่อนที่จะไปสร้างกันต่อนะครับถ้าใครอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงว่าเรา WangZiJao นะครับผมต่อไปเนี่ยเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับในที่นี้ขึ้นมาสองบล็อกอ่าผมเอาเป็นบล็อกไม้นะเพราะว่าผมอ่ะใช้ไอเนี่ยมันเป็นบล็อกแค่ไม่กี่บล็อกนะผมเลยเป็นบล็อกไม้ถ้าบล็อกอื่นๆเนี่ยผมจะเอาเป็นเอ่อ smooth stone นะครับจะได้นับง่ายอันนี้แบบเล็กๆเอายาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมอ่า ชึบชึบ พอได้ตรงนี้เนี่ยอ่าส่วนด้านหน้านี้เนี่ยเราก็ทำการวางบล็อกอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับชึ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 บ นะครับอ่าบล็อกข้างบนบล็อกทรายนะครับมันเราวางสองอันใช่ไหมบล็อกทราย เราเนี่ยก็วางตรงชั้นสองนะครับประมาณนี้ต่อไปเนี่ยเราก็วางเป็นเจ้านี่นะครับ piston นะครับอ่าวางไว้อย่างนี้ชึบชึบชึบนะครับอ่าประมาณนี้เลยแล้วข้างๆนี้เนี่ยให้เราวางขึ้นมาสองบล็อกนะครับ ชึบชึบนะครับอ่าตรงนี้ก็วางออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นสองชั้นประมาณนี้ต่อไปเนี่ยเราก็ลงมาข้างล่างนี้นะครับทุกคนปึ๊บอ่าข้างล่างนี้แล้วเราเนี่ยให้เราวาง chain นะครับอ่าตรงนี้นะครับตรง piston อันที่หนึ่งนะครับเรา เรานับหนึ่งบล็อกแล้วบล็อกที่สองเนี่ยให้เราวาง chain นะครับอ่าประมาณนี้ตรงด้านบน chain นะครับให้เราวางเจ้านี่นะครับอ่า hopper อ่าแล้วด้านบน hopper เนี่ยให้เราวางเป็นเจ้านี่นะครับ comparator ชึบอ่าวางไว้อย่างนี้นะครับอ่าแล้วด้านบน comparator เนี่ยเราก็วางเป็น hopper อีกอันหนึ่งอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้ทุกคนวางอีกห้าอันหนึ่งเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะอ่านะครับก็เมื่อกี้เนี่ยมันมืดเกินไปนะฮะสร้างไปสร้างมาเพลินนะครับลืมลืมดูเวลาอ่ะแล้วให้เรามาด้านบนนี้นะครับเราก็กด shift คลิกขวาเนี่ย hopper ลงไปทีละอันนะครับอ่าเรามาดูข้างหน้ากัน hopper เนี่ยห้ามตูดห้ามตูดเป็นอย่างนี้นะ นะครับห้ามให้มันเป็นอย่างนี้หรือว่าหันไปอีกฝั่ง อีกฝั่งอย่างนี้นะครับผมอ่าอ่าให้เรา ให้มันลงมาข้างล่างนี้ชึบอ่าพอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเราลงมาข้างล่างนี้ให้เรา shift คลิกขวาใส่ hopper นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าส่วนข้างล่างนี้เนี่ยให้ตูดมันไหลมาอย่างนี้นะครับผมอ่าต่อไปเนี่ยให้เรามาด้านบนนี้นะครับผมอ่าให้เราใส่เป็นเจ้านี่นะครับอ่า button นะครับกด shift คลิกขวาได้เลยนะครับ button อย่างนี้อ่าแล้วต่อไปเนี่ยเราก็ใส่เป็นน้ำนะครับผมชึบหนึ่ง แต่แล้วล็อกไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับมันจะไหลมาอย่างนี้แล้วให้เราเนี่ยวางขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้อ่าต่อไปเราก็วางเป็นเจ้านี่นะครับเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเออเออนี่นี่นี่เป็นรั้วนะครับแล้วก็ shift shift ได้เลยครับผมอ่าวางขึ้นอย่างนี้ shift คลิกขวาไปนะครับอ่าขึ้นมาถึงสุดๆประมาณนี้นะครับอ่า พออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราทุบบล็อกได้ทิ้งเลยนะครับอ่าส่วนด้านหลังนี้เนี่ยเราก็วางบล็อกนะครับตรงนี้เมื่อกี้เราวางใช่ไหมเราก็ทุบทิ้งนะครับอ่าด้านหลังนี้เราก็วางบล็อกได้เลยครับข้างบนหนึ่งชั้นนะครับอ่า แต่ว่าลืมไปครับตรงนี้เราก็ทำการ ทำการเปิดประตูมันได้เลยครับชึบชึบ อ่าเปิดเปิดไปอย่างนี้ชึบชึบ หันไปทางเดียวกันนะครับมันจะได้สวยๆนะครับ ชึบชึบอ่าประมาณนี้ต่อไปเนี่ย เราก็ทำการวางน้ำนะครับผมอ่าบนนี้ บล็อกละอัน ชึบ ชึบชึบ ชึบประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อไปเนี่ยเราก็เอาสาหร่ายมาได้เลยนะครับผมอ่า หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกประมาณนี้นะครับ พอเครื่องมันถึงด้านบนใช่ไหมครับมันยังไม่ตัดใช่ไหมอ่าเรามาด้านหน้านี้ก่อนนะครับผมอ่าด้านหลังวงจรเราอะตรงฝั่งนี้นะครับอ่าให้เราเอาเป็นเจ้านี่นะครับ observer ขึ้นมาอย่างนี้หนึ่ง สองอันประมาณนี้สองอันเสร็จแล้วบล็อกอะไรก็ได้วางไว้หนึ่งอันอ่าประมาณนี้แล้วมันถึงบนนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็วางบล็อกไม้ไปนะครับอย่างนี้ชึบชึบชึบนะครับผมอ่าแล้วให้เราเนี่ย เอา redstone dust มาใส่อ่าประมาณนี้อ่าต่อไปเนี่ยเรามาด้านหน้านี้นะครับปึ๊บอ่าแล้วเราทำการวางบล็อกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกบล็อกอะไรก็ได้ประมาณนี้อ่าก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวางด้านบนเสร็จแล้วก็มาข้างล่างอ่าประมาณนี้ มันดูซับซ้อนหน่อยนะครับของเวอร์ชัน Bedrock นะครับก็ค่อยๆกันสร้างนะก็ก่อนที่จะทำอะไรกันต่อเนี่ยก็ถ้าอยากได้ฟาร์มครับเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะใครได้ฟาร์มอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับอ่าผมจะค่อยๆสร้างนะต่อไปเนี่ยเราก็ทำการมาด้านหน้านี้ได้เลยครับผมอ่า เราก็ทำการเปิดเครื่องชึบ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับชึบชึบอ่า แล้วทำการให้เนี่ยคีปนะครับผมไอสาหร่ายทะเลเนี่ยก็จะไหลลงมาข้างล่างนี้ตรงลงกับไป comparator นะครับลงมาข้างล่างปุ๊บก็จะกลายเป็น bone meal ประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้าใครอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยอย่าลืมนึกถึงพวกเรานะครับผมอ่าก็ไม่มีอะไรกันแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ